อนุโมทนาสาธุร่วมกันทุกคนนะครับ วันนี้ข้าพเจ้านายแพทย์อนันต์ชาติศิรินาและหมอซันเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็ม หมอที่ตั้งใจจะให้คนไทยหายปวดให้มากที่สุด คนไทยต้องหายปวดและไม่ต้องผ่าตัดวันนี้ขอให้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นข้าพเจ้าเองคนที่เห็นคลิปนี้แฟนเพจของหมอซันไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนช่องทางหนึ่งก็ตามวันนี้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาสักการะ นะครับที่วัดท่าฟุงจังหวัดอุทัยธานี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพุทธธรรมพระสงฆ์ขอให้ทุกคนได้รับร่วมอนุโมทนาบุญสาธุนะครับสาธุสาธุสาธุ วันนี้หมอชอบมากเลยครับหมอเห็นว่ามันสวย หมอเห็นว่ามันยอดเยี่ยมหมอซันรู้สึกถึงความปิติซาบซึ้ง ของพระบุญบารมีของพระเมตตาของพระพุทธเจ้า วันนี้หมอซันก็อยากจะมาส่งบุญต่อให้แก่ทุกท่านที่ได้เห็นได้พบได้เจอกับความวิจิตรความสวยความยอดเยี่ยมแห่งนี้ของที่นี่ เหมือนทุกท่านทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกัน สิ่งแห่งนี้ ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านที่เห็นคลิปนี้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุ เหตุอะไรที่ท่านตั้งใจ ใครที่มีการเจ็บมีความปวดมีความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หมอขอให้ทุกคนหายเจ็บหายปวด หมอขอบุญบารมีของที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ ความรักที่อยู่ที่นี่พระเมตตาของทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ ได้โปรดเมตตาให้ทุกๆคนหายเจ็บหายปวด อนุโมทนาสาธุขอทุกๆคนด้วยนะครับ มันยอดเยี่ยมมากเลย น้องเฟียนทำบุญด้วยเห็นไหม น้องเฟียนทำบุญด้วย มันยอดเยี่ยมมากเลยครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนคิดสิ่งใดสมปรารถนาใครที่เจ็บใครที่ปวด ใครที่ไม่สุขสบายอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านหายเจ็บหายปวดได้เลยในวัน หมอซันขอกำลังขอพละปัจจัยขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้หมอซันได้มีกำลัง ได้มีโอกาสได้ช่วยคนมากขึ้น ได้ทำเพื่อผู้คนมากขึ้น ให้ทุกคนมีความสุข ให้ทุกคนมีแต่ความรัก ให้ทุกคนมีแต่ความปิติยินดี ให้ทุกคนกลับไปทำในสิ่งที่ยังต้องทำ คนไทยทุกคนต้องดีขึ้น คนไทยทุกคนต้องหายปวด อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ตอนนี้หมอซันกำลังเดินมาที่บริเวณของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับฝั่งนั้นเป็นฝั่งของ ถ้าหมอไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะอันนั้นจะเป็นพระพุทธชินราชหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ มันสวยจริงๆครับทุกคน มันสวยมากๆก็เลยวันนี้ วันแรกก็จะอัดคลิปแต่ว่า รู้สึกอยากจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆความรู้สึกปิติ ความรู้สึกยอดเยี่ยมนี้ให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญสาธุ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับทุกคน นี่ครับอันนี้เป็นฝั่งของ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นฝั่งของ หลวงพ่อนะครับใช่เป็นฝั่งของหลวงพ่อนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุนะครับวันนี้ร่วมบุญร่วมกันนะ ตั้งใจขับรถมาไกลมากเลยวันนี้ทุกคน <laughs> ดูดิครับทุกคนมันงดงามมากมันวิจิตรมันยอดเยี่ยมมันสุดยอดใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับนี่คุณชายก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้นะครับ นะฮะมาทักทายกันหน่อยดีกว่า นะครับอันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยนะครับ รู้สึกดีมากครับทุกคนสาธุนะครับทุกคนนะครับให้ทุกคนร่วมบุญร่วมกันนะครับ มาโบกมือหน่อยบ๊ายบาย <laughs> ร่วมบุญร่วมกันนะคุณแม่ร่วมบุญร่วมกันด้วยครับสาธุ ก็เดี๋ยว หมอขออนุญาตขอตัวไป ภาวนาสมาธิเขาปิดพอดีเลยครับทุกคน ไฟปิดพอดีนะทุกคนทุกคนโชคดีมากนะครับ ได้เห็นพอดิบพอดีขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วนะทุกคนอนุโมทนาสาธุทุกคนนะโอ้พอดีเลยพอดิบพอดีโชคดีมากนะครับ โอเคครับสาธุครับทุกคนครับ วัดท่าซุงครับจังหวัดอุทัยธานีครับเป็นวัดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผมสาธุครับ ไปแล้วครับมืดแล้วครับ